อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการซอรอฟอย่างง่ายสไตล์ครูสุไลมาน ตอนที่สาม คำนามแบ่งตามโครงสร้าง อันอิสมุบินนะซริอิลาบินยะติฮิ อันอิสมุบินนะซริอิลาบินยะติฮิกิสมานิฮุมา คำนามพิจารณาจากโครงสร้างของคำแล้วมีสองประเภทดังนี้ วาฮิด อัลอิสมุฆอยรุศอฮีฮิลอาคิร หนึ่ง คำนามที่อักษรสุดท้ายไม่ซอฮีฮ์ อิสนาน อันอิสมุ ซอฮีฮุลอาคิร สอง คำนามที่อักษรสุดท้ายซอฮีฮ์ เจอกันใหม่คลิปหน้าอินชาอัลลอฮ์เรื่องคำนามที่อักษรสุดท้ายไม่ซอฮีฮ์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์